ครับ สวัสดีครับ ฝากผลงานพระเอกน้องใหม่ของเรานะครับ หนุ่มบุรีรัมย์นะครับ หุ่นกะทัดรัดทีวีรัตน์ของเรานะครับ ฝากผลงานอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะครับ เพลงหยาดเหงื่อเพื่อแรงงานนะครับ ฟังต่อนะครับ อาจารย์ศักดิ์ศรี มีเสน่ห์เป็นคนแต่งนะครับ ฟังเลยนะครับ ตื่นเช้าตรู่ มุ่งสู่ที่ทำงาน แต่งตัวจากบ้าน อาจหาญหุ่นดูเก่งแกว รวมแถวชี้แจง และ ว.10 ประจำการ แยกย้ายออกอยู่ตามลาน คอยบริการรถลา ว.2 ว.8 ดังแซดตลอดเวลา พอ 3 โมงกว่า อัคคีขี่รถหาเส้น ชีวิตหลายวัน ทำงานเหงื่อไหลกระเด็น แต่ต้องจำเป็น ภาระหนี้สินยังมี คอยบริการด้านในที่ห้องน้ำ 6 อยู่แถวกระจก ห้ามเกเบียดเบียนใครเขา งานบริการหนักนิดก็พอบรรเทา เหนื่อยก็ทนเอา ทำไงเล่าลูกจ้างรายวัน ฝันสลาย คิดไว้วันหนึ่งคงรวย วาสนานั้นช่วย ให้รวยคงกลับถิ่นฐาน ว.4 ทุกวัน งานนั้นก็เบื่อเต็มทน เกิดมาจนคงได้แต่ ว.00 ครับ ฝากพระเอกของเรานะครับ หุ่นหล่อหน้าสดใสนะครับ ขอบคุณครับ
นั่นแหละ เดี๋ยว